ครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี ที่สามเนาะ อ่า อี พี ที่สามนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาฉีดน้ำหมักขี้หมูเนาะ นะครับผม รอบที่หนึ่งนะครับ สำหรับมันสำปะหลัง ที่จริงอ่ะ มันต้องรอ สิบห้า วันแหละ แต่พอดีผม ผมรีบไปทำแปลงอื่นด้วยนะครับ ก็เลยจะมาฉีดก่อน ก็ไม่เป็นไร ที่จริงไม่ ไม่จำเป็นต้องตายตัวก็ได้นะครับ สิบกว่าวันเนี่ย ถ้ามันติดดีนะครับ เราก็ฉีดได้แล้ว ก็วันนี้ปลูกวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด เมษายนเนาะ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับ เท่าไหร่กี่วันแล้ว สิบกว่าวันแหละ นับดูประมาณ สิบสาม วัน สิบสี่ วันนะครับ ก็ฉีดได้นะครับ เพราะว่าผมก็จะรีบฉีดให้มันเสร็จทั้งสามแปลงเนี่ย รอบ รอบที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปเปิดยางนะครับ เอ่อ ก็เลยจะมาฉีดก่อนนะครับ เห็นไหม ถ้าได้เอาคลิปลงมันก็จะรัวๆ จะลงรัวๆกันนะครับ ก็ ก็เหมือนเดิมครับ น้ำหมักมันอายุหนึ่งเดือนเนี่ย รอบที่หนึ่งกับรอบที่สองเนี่ย น้ำหมักขี้หมูหนึ่งลิตรนะครับ ต่อน้ำเปล่ายี่สิบลิตรนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ตายตัวก็ได้อย่างผมว่าแหละ ก็ประมาณถ้าถังยี่สิบลิตรก็น้ำหมักขี้หมูหนึ่ง หนึ่งลิตร ก็น้ำสิบเก้าลิตร ก็จะเต็มถังพอดีนะครับ ถ้าถังยี่สิบห้าลิตรก็เอา หนึ่งจุดสองห้า ลิตรก็ได้นะครับ น้ำหมักขี้หมูเนี่ย ขวดโค้กหนึ่ง ขวดโค้กใหญ่ครับ อ่ะ แล้วพอ พอสองเดือน รอบที่สองก็ใช้เท่าเดิมนะครับ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ มันยังไม่ต้องการเยอะนะครับ ถ้าเราฉีดเยอะเกินไปมันจะเค็มแล้วมันจะลวกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฉีดกันครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป มาครับ เดี๋ยวเรามาฉีดกันเนาะ ก็แนะนำให้ใช้ถังเล็กก่อนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ถังเล็กสิ ถังมือโยกนะครับ เพราะว่าเขายังไม่ต้องการปุ๋ยเยอะนะครับ เพราะว่าต้นเขาก็ยังอ่อนอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราไปใช้ถัง ถังที่มันใช้ปั๊มเนี่ย มันดีได้นะ มันได้ครับ แต่ว่ามันจะเสียตรงที่ว่าปั๊มเราอ่ะมันจะเสียง่ายครับ เพราะว่าเราจะฉีดปุ๊บ เราจะหยุด เราจะฉีด เราจะหยุด เราจะฉีด เราจะหยุด ทีนี้ปั๊มมันเนี่ย มันจะเสียเร็วครับ ถ้าเครื่องราคาไม่แพงเท่าไหร่เนาะ เหมือนของผมนี่แหละ <laughs> พังมาแล้วครับ พังมาแล้ว ก็เลยแนะนำให้เพื่อนๆใช้เป็นถังโยกเอานะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ฉีดเยอะหรอก ถังนึงเนี่ยนะครับ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย มันได้เกือบ เกือบไร่นะครับ เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดเยอะนะครับ ถ้าไปใช้ถังปั๊ม ถังที่เป็นปั๊ม หรือว่าถังที่เป็นเครื่องที่เราเติมน้ำมันอ่ะ แบบนั้นเครื่องเรามันจะเสียเร็วครับ ปั๊มมันจะเสีย อันนี้ก็แนะนำกัน แต่ถ้าเพื่อนพี่ๆอยากใช้ถังแบบนู้นแบบเป็นปั๊มก็ได้ครับ มันก็สะดวกไม่ต้องโยกนะครับ ของผมก็เดี๋ยวมันโตกว่านี้อีกรอบที่สาม ผมก็จะเอาถังปั๊มมาใช้แล้ว เพราะว่าไอ้ก้านมันจะชนกันแล้วนะครับ ก้านมันเนี่ยจะชนกันแล้วนะครับ ก็จะค่อยๆเอา เอาถังปั๊มมาใช้นะครับ มันจะได้ไม่ได้ไม่ไม่ค่อยได้หยุดบ่อยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาผสมกันนะครับ โอ้ มันคือเป็นตะตักน้ำยากเทโนระบาดนี้ เดี๋ยวผมจะไปตัดตอนตอนที่ตักน้ำเต็มแล้วค่อยใช้น้ำหมัก เอาน้ำหมักขี้หมูไปผสมดีกว่านะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนนั้นดีกว่า มันเทลำบาก เทน้ำลำบากครับ มาครับ หลังจากเราใส่น้ำเปล่าเข้าไปแล้วเนาะนะครับ ประมาณ สิบเก้า ลิตรนะครับเนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำหมักขี้หมูเข้าไปนะครับ อันนี้คือต่อหนึ่งถังนะครับเนี่ย หนึ่งลิตร ต่อน้ำยี่สิบลิตร ต่อน้ำสิบเก้าลิตรแหละ มันไม่ตายตัวหรอกครับ แต่ว่าอย่า อย่า อย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ รอสองเดือนค่อยใส่เยอะ ก็เขย่าเขย่าก่อนนะครับ นี่ก็ลิตรกว่าๆแหละ แต่ก็ใส่ได้ครับ ใส่จนหมดขวดแล้วฮะ นะครับ บางคนถามไคโตซานใส่ตอนไหนนะครับ ก็ไคโตซานเนี่ยใส่ตอนรอบที่สองนะครับ เอามาผสมนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้ก็จะได้เต็มถังพอดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากคนก็คนได้นะครับ จะได้เข้ากันดี แต่ผมโยก โยกเอานะครับ ขี้เกียจ ขี้เกียจคนห่วยไปครับ เดี๋ยวเราไปฉีดกันนะครับผม นะครับ เรามาฉีดกัน แต่ว่ามัน มันต้องปั๊มด้วยสิ เพราะว่ามันเป็นถังเล็กเนาะ มันเป็นถังแบบโยกนะครับ เพราะว่า อย่างผมกล่าวไว้แหละ เอ้ย อย่างผมพูดไว้แหละว่ามันยังไม่ต้องการปริมาณที่เยอะนะครับ ก็ฉีดแค่นิดเดียวพอนะครับก็สิบสามวันนะครับ สิบสาม สิบสี่วัน เนี่ย ปั๊มหมดแล้ว เดี๋ยวปั๊มใหม่ก่อน ตัวนี้ก็ติดนะครับเนี่ย แต่ว่าติดช้ากว่าเขา เนี่ย นี่แหละ เนี่ยครับ กำลังขึ้นมานะครับ เขาขึ้นมาจากใต้ดิน ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมฉีดให้ ให้เสร็จก่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ซับสไครบ์ช่องให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวผมรีบฉีดให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับ ขอบคุณครับ